จากกรณีที่คุณแม่พนิดาซึ่งคือคุณแม่ของแตงโมนิดานะคะได้ให้สัมภาษณ์กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้เกี่ยวกับสถานที่ที่จัดงานไว้อาลัยแตงโมโดยคุณแม่บอกว่าอ้ำพัชราภาและเอศุภชัยไม่ได้ถอนตัวจากการเป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานไว้อาลัยแตงโมในครั้งนี้ซึ่งคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็หนาวเหมือนกันนะถ้าสองคนนี้เขาถอนตัวคุณแม่จะจัดงานได้ยังไงค่าเช่าโบสถ์เนี่ยวันละห้าแสน สามวันเป็นเงินเท่าไหร่ล่าสุดนะคะศาสตราจารย์ธงชัยนะคะได้ระบุไว้ใน เฟซบุ๊ก ว่างานและพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมภัทรธิดาที่รักยิ่งของพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่เพื่อรองรับและก็อำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตรสื่อมวลชนและก็แฟนคลับที่มีจำนวนมากให้เพียงพออย่างน้อย หนึ่งพัน คนขึ้นไปเป็นเวลาสามคืนก็คือวันที่สิบเอ็ดมีนาคมถึงวันที่สิบสามมีนาคมนี้แล้วก็เวลาที่จัดงานก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยการอนุเคราะห์ด้วยความใจกว้างของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพทุกฝ่ายจึงเห็นสมควรเปลี่ยนสถานที่จัดงานใหม่เพื่อความเหมาะสมกับความต้องการพร้อมกันนี้นะคะคุณธงชัยยังระบุอีกว่าปลเรื่องที่หนึ่งนะคะมีข่าวลือขำๆว่าผมเป็นคนจ่ายเงินสำหรับการจัดงานครั้งนี้เรื่องที่สองมีความคลาดเคลื่อนว่าคริสตจักรเสรีภาพคิดค่าเช่าคืนละ ห้าแสน บาทตามราคาที่กำหนดไว้แต่แท้จริงคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีน้ำใจเอื้อเฟื้อโดยไม่คิดค่าเช่าแล้วแต่ผู้จัดจัดถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายผู้จัดจึงได้จัดงบประมาณด้านสถานที่สามคืนไว้เพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้นโดยที่คุณเอศุภชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจจึงเรียนชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันนะคะก็เป็นอันว่าสามคืนที่มีการจัดงานศพของคุณแตงโมนิดานี้นะคะก็คือมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทซึ่งคุณเอศุภชัยเป็นคนออกนั่นเองนะคะ